สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านสมาชิก นักท่องเที่ยว พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านครับ ทุกวันผมก็จะทำคลิปสั้นๆนำเสนอไป อยู่บ้าน พาเที่ยวที่ไหนไม่ได้ก็อยู่ในบ้านนี่แหละพาท่านเที่ยว นะครับอัดคลิปมา มี สมาชิก โทรมาคุยกันนะถามปัญหาเล็กๆน้อยๆนะ มันก็เกิด เรื่องที่จะเล่าสู่ฟังให้ได้นะ นะครับมีสมาชิกเราท่านหนึ่งถามว่าเอ๊ะ ทำไม ในมณเฑียรปราสาทในบ้านเราเนี้ยทั้งหลายทั้งหลายส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่โดยเฉพาะที่ อีสานใต้ นะครับอันได้แก่จังหวัดโคราช นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรเหล่านี้ จึงมีแต่มณเฑียร หรือปรางปราสาท ที่เป็นที่ เทพสถิตเป็นองค์พระอิศวรเป็นใหญ่ นะ ทำไมถึงปีนอย่างนั้นด้วยงั้นนะพระอิศวรเป็นใหญ่หรือพระศิวะอันเดียวกันครับ พระศิวะประทับอาจริมไกรราชขุนเขา อีกทั้งเหล่าเทวฤทธิ์ และเหล่าพิทยาธรเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระศิวะพระอิศวรองค์เดียวกันนะครับก็ ในฐานะที่เป็นมัคคุเทศก์นะครับไม่ได้ค้นคว้าอะไรครับแต่ว่าโดยความชำนาญการในวิชามัคคุเทศก์ไปเล่านู่นเล่านี่ฟังมาดูโขนมาอะไรต่างๆนะครับนะ เรื่องเล่ามา ก็สันนิษฐานว่า ในดินแดนแถบอีสานใต้ของประเทศไทยนี่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมอาณาจักรเขมรในสมัยโบราณเนี่ยในช่วงประมาณ ช่วงยุคแปดร้อย เก้าร้อยปี หนึ่งพัน ปีมาเนี่ยก็จะเป็นยุคที่เจริญในสมัยพระเจ้าชัยวรมัน โดยเฉพาะชัยวรมันที่เจ็ดท่านพระองค์ท่านมีความนับถือยึดเอาองค์พระศิวะเป็นใหญ่ เนี่ยครับเอาแค่นี้นะนะครับนะอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ต้องต้องไปไปทัวร์ด้วยกันนะครับนะนะต้องไปทัวร์ด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นพระพระนารายณ์พระพรหมเป็นที่สิงสถิตในองค์ปรางต่างๆก็จะมีอยู่บ้างนะเช่นปราสาทเมืองต่ำที่จังหวัดบุรีรัมย์อย่างนี้ก็จะมีเรื่องราวของพระพระอินทร์นะครับนะทรงช้างเอราวัณพระนารายณ์อยู่บ้างนะครับพระอินทร์นี้เป็นเทพรุ่นแรกๆเลยนะครับก่อนที่ผู้คนจะมานับถือตรีมูรติก็คือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะพระศิวะพระอิศวรอันเดียวกันนะพระนารายณ์กับพระจักราก็หรือพระวิษณุเทพเนี่ยองค์เดียวกันนะครับนะเป็นเป็นเป็นเรื่องราวของตรีมูรตินะครับนะ เรียกว่าสามองค์นั่นแหละอยู่ในร่างเดียวกันแล้วแต่จะอวตารไปเป็นอะไรนะครับนะ ครับก็ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นท่านเรืองอำนาจมากนะครับอยู่อยู่ในยุค ช่วงแปดร้อยปีเก้าร้อยปีมาเนี้ยนะฮะก็แผ่ขยายอำนาจมาถึงเขตบริเวณประเทศไทยปัจจุบันอีสานตอนตอนล่างหรือเขมรสูงนะครับอันนั้นแก่จังหวัดศรีสะเกษอุบลบางส่วนนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับจนกระทั่งถึงศรีสะเกษนะครับนะ นครราชสีมาขออภัยนครราชสีมายาวไปถึงนู้นนะศรีเทพเลยนะฮะนะ แล้วก็ยาวไปถึงเขตของร้อยเอ็ดบางส่วนคืออำเภอเกษตรวิสัยก็มีปรางกู่ที่นั่นด้วยนะครับนะที่จังหวัดศรีสะเกษนี่มีอยู่ปรางหนึ่งที่มีความเชื่อและนับถือเรื่องพระอิศวรเจ้าที่เป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือ ปรางกู่ซึ่งมีปรางสามองค์เนี่ยอยู่อยู่เรียงกันนะครับปรางกู่เป็นปราสาทเก่าแก่เป็นอโรคยาสารนะครับนะอยู่ที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวเพราะว่าเป็นปรางเล็กๆแต่ก็มีความเก่าแก่สำคัญยิ่งนักนะครับนะถ้าจะเห็น ปรางที่มีเกี่ยวกับองค์พระนารายณ์เป็นใหญ่เนี่ยต้องอยู่ในยุค หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับนะซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่พระเจ้าสุริยะวรมันโดยเฉพาะพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองพระองค์ท่านจะนับถือ องค์พระวิษณุเทพหรือพระนารายณ์เป็นใหญ่เห็นได้จากปราสาทนครวัดที่เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ไงเรานะครับนะฮะเนี่ยครับนะ ถ้าหากว่า ไปที่ปราสาทนครวัดนั้นก็จะมีเรื่องราวต่างๆซึ่งเป็นเรื่องเล่าจำหลักสลักไว้ใน หินทรายสีชมพูรอบ ปราสาท เรียกว่าวิหารคดวิหารรายทั้งสี่ด้านของปราสาทนครวัดเช่นเรื่องราวของรามเกียรติ์รามายณะเรื่องราวของมหาภารตยุทธนะครับเรื่องราวของ พระราชาผู้ครองอำนาจของ พระเจ้าสุริสุริยะวรมันเป็นต้นนะครับนะและการต่อมาก็ชัยวรมันก็ได้สร้างเพิ่มเติมอีกที่ปราสาทที่ที่ เขาเรียกว่าวิหารวิหารคดวิหารรายนะครับแล้วสำคัญที่สุดก็คือเรื่องราวที่ปราสาททิศตะวันออกของปราสาทนครวัดนั้นก็เป็นเรื่องราวของการกวนเกษียณสมุทรสนุกมากนะนี่แหละเกี่ยวกับพระนารายณ์ล้วนๆคลิปต่อไปจะเล่าสู่ฟังสั้นๆนะครับเที่ยวไหนว่าเป็นหนึ่งไม่ถึงครึ่งเที่ยวเมืองไทย อย่าลืมนะครับนะไปเที่ยวทั่วไทยกับบริษัททัวร์ที่เป็นสังกัดในสมาคมสทนมีมัคคุเทศก์เล่าเรื่องนะครับมีมัคคุเทศก์เล่าเรื่องให้ฟังเป็นเรื่องตำนานปรำปราเรื่องต่างๆทั้งหลายทั้งสิ้นรวมทั้งนิทานสอนเด็กนิทานเท้ากำกาดำนางสิบสองมโนรามโนราพระสุทนดังนี้เป็นต้นนะ เล่ากันว่าเป็นเรื่องราวของพระศิวะ ได้เล่านิทานเล่าเป็นนิทานให้มเหสีฟังมเหสีปางเสวยสุขสวยงามที่สุดก็คือพระแม่อุมามหาเทวีนะครับนะนะถ้าถ้าแปลงอวตารไปเป็นความดุร้ายปราบ ปราบอสูรนั่นก็เป็นพระแม่กาลีนี่ก็องค์เดียวกันเหมือนกันนะครับนี่ต้องไปฟังด้วยกันนะครับวันนี้เอาไว้ที่นี้ก่อน ครับเที่ยวประเทศไทยกับไกด์กุหลาบธรรมจาริยัน CC. tour สมาคมสทนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับในช่วงโควิดกำลังจะซา <laughs> นะครับชื่นใจนะประเทศไทยเราคุมได้ดีนะครับแล้วก็การชมเชยจากต่างประเทศด้วยนะครับอยู่อย่างไรให้มีความสุข อยู่ให้มีความสุขบนความความลำบากนะครับ ทำได้ครับสวัสดีครับ